มาครับ มาลุ้นกันต่อเลยนะครับว่าคลิปนี้นะครับเราจะพบเจอกับ เอส เอส อาร์ หรือเปล่านะครับ มาลุ้นพร้อมกันนะครับ ที่หนึ่งครับ ลุย น่าจะ N แล้วครับ N นะครับ แล้วก็ N นะครับ โอเค ไปซองที่สองครับ N ครับ N ครับ โอ้ ใบนี้ หายากนะครับ แต่มาแล้วนะครับ ต่อไป ซองที่สามครับ มายัง น่าจะยังไม่มาครับ สามสิบ ยัง N อยู่ครับ หกสิบสี่ ยัง N อยู่นะครับ โอเคครับ ลุ้นกันต่อครับ ลุ้นกันต่อครับ มาซองที่ อ่า ซองที่สี่นะครับ ซองที่สี่ มายัง น่าจะยังไม่มานะครับ สิบเจ็ด ครับ เอ๊ะ สิบเจ็ด คืออะไร อันนี้ก็ อ่า โอเค N ธรรมดาครับ เป็นใบที่หายากอยู่นะครับ แต่มาแล้วครับ เริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มมาแล้วใบที่หายากนะครับ ต่อไปซองที่ห้าครับ ของล็อตนี้ ซองที่ห้ามาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ นี่ดูใบบนก่อน ยี่สิบ นะครับ ยัง N ครับ แต่ใบนี้วิบวับแล้วนะครับ เป็น อ่า เป็น อาร์ อาร์ นะครับ เป็น ไอ อาร์ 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 มาดูซองนี้ครับ ดูซิว่าจะได้เบิ้ลหรือเปล่า ยี่สิบหก ครับ ธรรมดาครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ธรรมดาอยู่ครับ โอเค ยังธรรมดาอยู่นะครับ ไปลุ้นกันต่อนะครับ กับซองที่เจ็ดครับ ซองที่เจ็ด น่าจะยังธรรมดาครับ ยี่สิบเจ็ด ธรรมดาครับ และใบนี้ เจ็ดสิบหก ก็ยังธรรมดาอยู่นะครับ เป็นใบธรรมดาอยู่ ไปลุ้นกันต่อนะครับ กับซองสุดท้าย เอส เอส อาร์ จะมาไหม หรือวิบวับจะมาเบิ้ลไหม สามสิบแปด ครับ ยังธรรมดา หนึ่งร้อยสิบเก้า ครับ ยังธรรมดาครับ โอเคนะครับ ยังธรรมดาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ ไปลุ้นกันกับ ใบนี้ครับ ใบนี้ครับ จะเป็นใบไหน ใบไหน หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด เป็นใครเอ่ย หนึ่ง สอง สาม ว้าว สวยงามครับ กับใบนี้ก็ค่อนข้างหายากอยู่นะครับ โอ้ ท่าคล้ายๆกันเลยนะครับ เยี่ยมมาก สวยงามครับ นี่นะครับ คุราม่านั่นเองนะครับ คุราม่านะครับ เป็นใบ อาร์ อาร์ นะครับ เป็น อาร์ อาร์ นะครับ ลุ้นกันต่อไปครับ เอส เอส อาร์ ต้องมาแล้ว